สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยตัวงานตรวจบ้านที่หนึ่งนะครับ ไปดู defect ว่าผู้รับเหมาเจ้าเนี่ยเขาสร้างบ้านเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านเจอว่าคุณภาพไม่ได้เลย และตอนนี้เจ้าของบ้านก็กำลังเครียดนะครับผู้รับเหมาก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เรามาลองดู defect บางตัวนะครับ อันนี้คือที่จะให้ดูเนี่ยคือท้องพื้นจะให้ดูงานระบบนะครับ แต่ว่ารูปแรกเนี่ย นอกจากงานระบบถ้าสังเกตไอตัวคานดีๆนะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นคานจะเป็นเห็นแนวเหล็กเสริมเลย ตัวนี้แปลว่าระยะหุ้มเขาก็ไม่ดีมีปัญหา ต่อไปตรงนี้จะเป็นสนิมแล้วเดี๋ยวคอนกรีตระเบิดแน่นอนนะครับ ทีนี้งานระบบ น้ำทิ้งตัวนี้นะครับ เรามาดูตำแหน่งที่เขาเจาะแต่ละตำแหน่งเนี่ย เราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าตอนก่อสร้างเนี่ยเขาไม่มีการออกแบบหรือว่าวางแผนไว้ที่จะฝังท่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เลยทำให้ พวกนี้เขามาเจาะกันภายหลัง แล้วเจาะก็คือเจาะแบบลูกทุ่งมากก็คือเจาะไปเลย ไม่สนใจว่าจะเหล็กมีไม่มีคอนกรีตเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นภาพว่าโอ้โหที่เจาะไปเนี่ยเจอเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เจอเสร็จปุ๊บเหล็กตัวเนี้ยก็ปล่อยไว้ก็เป็นสนิมนะครับ อันนี้คืองานที่เขาทำไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ฝากไว้นะครับ เวลาก่อสร้างนะครับ ต้องตรวจสอบคุมงานดีๆนะครับ พวกนี้ปล่อยไว้ระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้คอนกรีตบริเวณรอบๆแตกเสียหาย โอกาสน้ำรั่วก็มีอีกนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เวลาก่อสร้างคุมงานดูให้ละเอียดนะครับ ขอบคุณครับ